มื้อนี้พี่น้องนะ ไม่พูด
เคยมีบ่ค่ะ
นี่ บักตูมพี่น้อง
บักตูม
บักตูมบ้านเฮาเด้เนาะ นี่ ตูม บักตูมหลวงตา
หลวงตาอนุญาตเลยเด้จ้า
เออ ของหลวงตาเพิ่นพี่น้อง พอดีมาทางพี่ละ มึงนี่ ป๊าด พี่น้องมึงนี่ สุก แตกเลย แล้วมึงนี่พี่น้อง สุกแบบเต็มที่เลยเด้ สุกแบบเหลืองเออเฮอแล้ว ผลไม้โบราณพี่น้อง ต้นบ่ใหญ่เด้ ต้นน้อยๆ หนึ่งคือดกคักแท้พี่น้อง มึงนี่ บักตูม พวงเงินมาต่อยอีกกันนะ พวงเงิน
หนูสิเอาใส่กระตานี่ หนูเอา
เอานี่ โอ้ สามสี่ดอกหนึ่ง
นี่พี่น้อง โอ้ย คือหน่วยเหลืองหน่วยงามอุบาทว์อุพโลแท้นี่ ไหวอยู่ นี่พี่น้อง หน่วยบักงามเลย ผลไม้ป่า ผลไม้โบราณ แต่สมัยโบราณโบราณพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวนี่ ขนาดได้นี่ ต่อยบักตูมกันพี่น้อง ปุ๊ก นี่ พี่น้อง ที่ทู เขามีมีดอยู่ตัว ต้นนี้อยู่วัดเด้อพี่น้อง ต้นวัด ขอหลวงตาแล้ว ถืกหัวนี่ได้ปัว คันตกใส่หัวนี่ บ่ต้องห่วงเลย จ้า เดี๋ยว
ป๊าด คือ
นี่หน่วยมันแตกนี่ พ่วง นี่หน่วยมันแตกนี่พา นี่บักตูมพี่น้อง บักตูมหลวงตา
เลยจ้า
อ่ะ ทุบเบิ่งกันดู โอ้ย เดี๋ยว บักตูมพี่น้อง นี่ เอามาได้นะ เบิ่งกัน นี่
หอมค่ะ
หน่วยใหญ่หอม ผลไม้โบราณ บ่มีมีด เอาทุบ
บ่มีมีด สิใช้วิธีทุบค่ะ นี่เลย
ไอ้พวงสิทุบ
โอ้ เอาดาวแซ่บแซ่บ
ตูมเกษตรนะ
บ่หิวจังใดเฮาแต่สิบ่ได้หิวอีหยังเด้
คิดพ้อตูมเกษตรหน้าย่ายเงิน
เนาะ อันนี้บ่แม่นตูมเกษตรนี่เป็นตูมพื้นบ้านเฮา
หวาน
เบิ่งเนื้ออันกันนะพวง
หวาน
บ่แม่นสิเกษตร พื้นบ้านเนาะ
พื้นบ้านค่ะ
อันบักตูมเกษตรหรือบักตูมพื้นบ้านเนาะหลวงตา
หลวงตามันตั้งเกิดบ่ค่ะ
หวานค่ะ หวานหวาน
นี่พี่น้อง เนื้อ
เป็นหลวงตาเพิ่นก็เป็นหูหูอยู่
เอามีดแกะโอ้
เป็นได
โทษ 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 โทษ
อุ้ย
นวลหลาย
เนื้อเยอะ
เนื้อหนา
พี่น้อง
ค่ะ หอมหวาน
หอมหอม คันมีข้าวเนาะ ข้าวบ่ายนี่สุดยอดเลย เอาซิมกันนะพวง ซิมกัน
ยายน้องมาทางนี้
หวาน หวานพี่น้อง หวาน
มักอันนี้ลูก
แก่เลย
ใกล้เด้อนี่
หวานคือตูมเกษตรเลยค่ะ
เอาพี่ดาว
ตูมพื้นบ้านเฮาเด้พี่น้อง ตูมน้ำปลา มันกันนะพวง
บ่ขึ้นเนาะ
ปาดละใน
สีสีขึ้น
อันนี้บ่หื้นแม่นบ่
ค่ะ
เป็นได
จ้ะ เบิ่งแน่ทีมงานเฮาพี่น้อง ลงมาจากภู
อย่าวัดมาเดี๋ยวจับ
ระบาด ไวยากรณ์บ่
จ้ะ
เป็นไดแซ่บบ่ตุน
แซ่บมาก
บักตูมผลไม้โบราณ
จ้า นี่จ้า ต้นมัน
อยู่นี่นี่
จ้า เดี๋ยวเพิ่นบ่ มาเก็บเห็ด เลยมาพ้อบักตูมจ้า
บอกว่า
อย่าวัด อันแม่ออก
แห้งบ่ แห้งบ่สิเด็ดเอาตัวนี้
บักตูมมันต่อยากเด้พี่น้อง มันขวน ขวนมันยาก พุ้นฟังพุ้นสี่หน่วยพุ้นแฮงอันหน่วยใหญ่ตัว พุ้นฟังทางทิศตะวันตกพุ้น โอ้ เอาละดาว พอแล้ว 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 เกรงใจเพิ่น
เฒ่าย่านแต่บ่เอา ต้อยเอาโลด
บ่ เพิ่นผู้ชายเด้นี่
ผู้หญิงบ่มี
เจ้าอย่า มื้อนี้พี่น้องล่ะ หน่วยงามพุ้น หน่วยพูด หน่วยพูด
เคยมีบ่ค่ะ
นี่ ผลไม้ เอ้า แตกสองรอบสามรอบ
อันนั้นเป็นพวง
นี่พี่น้อง มานั่งลงมาจากเก็บเห็ดมาพ้อบักตูม บักตูมบ้าน
เหลืองงามเนาะ
จ้ะ
อุ้ย มันแซ่บ เอาไปสิ เอา
แซ่บคือหยังกิน
เฮ้ย
ลองมึงเนี่ย เท่า
แพงที่ซ้ำ
ละ นี่แหละ กินเนี่ย เฮาอยากให้กินลองมึง
กินแล้ว โอ้ย ใส่กำลัง
ผู้นี้ไข่นี่ต่อยขนาดเลยนี่ นี่คือพี่น้อง
อ้าว
ถ้าลูกไปเจ็บแน่
คักขนาดเลยพี่น้อง
เออ
บักตูม ผลไม้ป่า ผลไม้โบราณ
โบราณเด้อค่ะเด้อ
สมัยโบราณโบราณกินแต่อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวกันเด้นี่
เอาไปบ่ายเขาสมัยก่อน
นี่แหละแนวใดมื้อนี้พี่น้อง
ขูดเอา ขูด ขูดแล้วเอาข้าวเหนียวลง
นี่แหละเอาไปฝากลูกฝากหลาน
เอาข้าวเหนียวลง ขยำ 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 โอ้ย หอม เป็นยา
คักขนาด